ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
ฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชั้นป.3 ชุดที่ 15 กับ Krufa นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ พระมเหสี พระราชประสงค์ พระลักษณ์ พระลักษณ์ พระศรีรัตนศาสดาราม พระสงฆ์ พระหัตถ์ พระองค์ พระอาทิตย์ พระอินทร์ พรั่งพรู พร่า พราก พริ้ง พริ้น พรู พฤติกรรม พฤษภาคม พฤหัสบดี พลอย พลัง พลังงาน พลัดพราก พลัดหลง พลัน พลับพลา พลับพลาชัย พลาง พลาดพลั้ง พลาสติก พลิก พลิ้ว พลีกรรม พลีชีพ พวงมาลัย พัก พัฒนา พันเผ่า เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วมาฝึกอ่านกับ Krufa อีกนะคะ สวัสดีค่ะ